คนไทยแก่เร็ว เพราะชอบทำ3สิ่งนี้ครับ หมอโอ๊คเจอแฟนๆนะครับ ถามเข้ามาว่า หมอโอ๊คถ้า แก่ตัวลงเนี่ยทำยังไงให้แก่ช้า นะหรือเจอผู้สูงอายุที่เป็นคนไข้ของผมนะครับ ถามผมว่า มีอะไรที่เราทำได้บ้างทำให้เราแก่ช้าลง คนไทยเรานะครับจากที่หมอโอ๊คสังเกตเห็นเนี่ยมี3นิสัยด้วยกันนะครับที่เราชอบทำนะครับ โดยที่เราไม่รู้ตัว นิสัยแรกเลยนะมันก็คือเรากินนะเราบริโภคพวกคาร์โบไฮเดรต เยอะเกินไปนะครับ แล้วคาร์โบไฮเดรตเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มักจะเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ค่อยดีนะครับ คาร์โบไฮเดรตไม่ดีคืออะไรนะคาร์โบไฮเดรตไม่ดีคือคาร์โบไฮเดรตที่แปรรูปหรือว่าแป้งขัดสี หรือว่าคาร์โบไฮเดรต ที่ไม่ใช่เชิงซ้อนนั่นเองครับ หรือ simple carbohydrate นะครับหรือ simple sugar นั่นเอง ประกอบไปด้วยอะไรหมอโอ๊คสิ่งนี้นะครับที่ใส่ชอบกินแป้งไม่ดีนะครับ ประกอบไปด้วย ชานมไข่มุกครับ อันนี้เจอเยอะมากเลยนะครับ คนไข้หมอโอ๊คที่ มีสิวมาหรือว่า หน้าเริ่มเหี่ยวนะครับ มาหมอก็จะบอกก่อนเลยว่า1อันแรกเลยนะครับ กลับไปดูนิสัยว่าคุณติดหวานไหมนะครับ คุณติดการกินคาร์โบไฮเดรต แป้งขนมปังเยอะๆ นมข้นหวาน หรือว่าจะเป็นน้ำหวาน ก็ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ เราหลีกเลี่ยงนิสัยนี้ นิสัยที่2ก็คือคุณ ติดกินของทอด กรอบๆของมัน บางคนก็บอกโอ้ก็ไม่ได้กินของทอดนะ ไข่ดาวครับ ไข่เจียวครับ คุณกินอยู่ไหม พวกไข่ดาวและไข่เจียวนะครับ เขาใช้น้ำมันทอดซ้ำซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณไปซื้อที่ร้านอาหารตามสั่งทั่วไป คุณก็จะได้ไขมันไม่ดีนะครับ แล้วไขมันไม่ดีเหล่านี้หากไปเจอกับโปรตีนนะครับ จะเกิดปฏิกิริยาหนึ่งชื่อว่า Maillard reaction นะครับทำให้เกิดสาร AGE นะครับ AGE คือโปรตีน ที่มีน้ำตาลมาเกาะแล้วผ่านกระบวนการความร้อนระดับหนึ่งนะครับทำให้เกิดภาวะอักเสบทำให้คุณแก่ทำให้คุณหน้าเหี่ยวเร็วนะครับ ดังนั้นของทอดดูไข่เจียวไข่ดาวด้วยนะครับ นอกจากพวกลูกชิ้นทอด ผักทอดไส้กรอกทอดอะไรเหล่านี้ นิสัยที่3ครับคือคุณ นอน ดึกนะครับ คุณนอนดึก อันนี้ก็ว่าจะพูดง่ายทำยากนะครับ โมก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าหากเรานอนดึกเกิน5ทุ่มหรือเที่ยงคืนนะครับ growth hormone ของคุณจะไม่หลั่ง growth hormone เหมือนเป็นฮอร์โมนพระราชาเลยก็ว่าได้นะครับ ของการซ่อมแซม การอ่อนวัย หากคุณนอนดึก ให้คุณลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ถึงแม้ว่าคุณนอนตีหนึ่งแต่คุณนอน8ชั่วโมงคุณตื่น9โมงคุณตื่นมาแล้วคุณจะรู้สึกไม่สดชื่นอยู่แล้ว คุณจะตื่นมาแล้วก็ง่วงเงียครับตื่นมาแล้วก็ไม่ refresh ให้คุณเข้านอนสัก4ทุ่มนะครับบอกว่า perfect เลย และที่ดีไปกว่านั้นนะคืออย่ากิน 4 ชั่วโมงก่อนนอนด้วยนะครับ หากคุณเลิก3นิสัยนี้นะหน้าคุณก็จะแก่ช้าลง คุณก็จะอายุยืนขึ้น แบบงงๆนะครับ หากใครนะครับชอบสาระความรู้ ชะลอวัยแบบนี้สามารถเจอกับผมหมอโอ๊คได้ในช่อง Facebook และ YouTube ที่มีชื่อว่าหมอโอ๊ค Doctor Six Pack ทุกคลิปของหมอโอ๊คนะครับไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเลยนะครับ ผมอยากให้คนไทยใส่ใจดูแลสุขภาพ ไม่แก่เร็วนะครับ เพราะว่าแก่ก็เป็นโรคอย่างหนึ่งครับ โรคเสื่อมโรคแก่ แต่เราเริ่มกันได้ด้วยที่นิสัยของเราครับ ผมหมอโอ๊คสวัสดีครับ